Virgin Galactic บริษัทขนส่งอวกาศเอกชนรายแรกที่ประสบความสำเร็จในการจัดทัวร์อวกาศนอกโลกได้สำเร็จนะครับหนึ่งในลูกทัวร์ครั้งนี้คือเจ้าของบริษัทเองริชาร์ดแบรนสัน คุณผู้ชมครับข่าวนี้มาช้านิดหนึ่งเนื่องจากเรามีข่าวในสต็อกที่ต้องอัปโหลดเอาไว้นะครับ ก็เป็นความสำเร็จของบริษัท Virgin Galactic ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะมาช้านิดหนึ่งขออภัยแต่ข้อดีของการมาช้าคือเราได้ข้อมูลส่วนเสริมของเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าเพิ่มได้นะอ่าใครที่ยังไม่ได้อัปเดตข่าวเรื่องนี้หรือว่าได้ยินมาแว่วๆมาดูรายละเอียดที่ที่นี่ก็ดีนะครับอ่า บริษัท Virgin Galactic เนี่ยเป็นบริษัทขนส่งอวกาศนะครับซึ่งอยู่ในเครือของ Virgin นะครับเจ้าของก็คือคุณริชาร์ดแบรนสันใช่ไหมครับโลกนี้เนี่ยมีบริษัทใหญ่ๆที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งอวกาศเนี่ยนะฮะที่เป็นบริษัทของต่างชาติเนี่ยที่โด่งดังนะ จริงๆมีเยอะกว่านั้นแต่ที่ดังมากๆที่เรารู้จักกันดีก็มี SpaceX ของ Elon Musk นะครับแล้วก็มี Virgin Galactic ของ Richard Branson ในในเครือ Virgin นะครับแล้วก็มี Blue Origin ของ Jeff Bezos นะครับเจ้าของ Amazon ดอท คอม นะฮะไม่ใช่ร้านกาแฟ Amazon <laughs> ออกเสียงคนละอย่างนะไม่เหมือนกันนะ Amazon กับ Amazon <laughs> คนละอย่างกันทีนี้สามบริษัทนี้เขาแข่งขันกันมากว่าใครจะจัดทัวร์อวกาศกันไปได้สำเร็จกว่ากันก่อนกันนะครับในขณะที่อีลอน มัสก์ไม่ค่อยสนใจเรื่องทัวร์อวกาศเท่าไหร่เพราะว่าอาชีพรับจ้างขึ้นไปปล่อยดาวเทียมเนี่ยนะฮะเที่ยวหนึ่งหกสิบดวงเนี่ยโอ้โหก็รวยมหาศาลแล้วนะฮะแล้วก็ปล่อย Starlink ของตัวเองเอาไว้ทำให้บริการอินเทอร์เน็ตทำนู่นนี่นั่นโอ้ยคุ้มค่านะครับ ฝั่ง Virgin Galactic ของริชาร์ดแบรนสันกับ Blue Origin ของเจฟเบโซเนี่ยแข่งกันชัดเจนคือจะมีการจัดทัวร์ ล่าสุดเนี่ยคนที่ประกาศกำหนดการเดินทางขึ้นมาก่อนคือ Blue Origin ของเจฟเบโซนะครับบอกว่า ยี่สิบ กรกฎาคม เราจะเดินทางขึ้นสู่อวกาศด้วยลูกทัวร์ชุดแรกไปเที่ยวอวกาศเป็นครั้งแรกของโลก นะฮะงานนี้มีการตัดหน้า <laughs> Virgin Galactic ไม่เคยประกาศมาก่อนเลยอยู่ดีๆก็จัดทัวร์แล้วก็บินขึ้นไปก่อนหนึ่งสัปดาห์วันที่ สิบสอง กรกฎาคมเรียกว่าชิงปาดหน้าเค้กกันไปเลยนะฮะ ก็เลยทำให้เกิดความแค้นเคืองกับทาง Blue Origin พอสมควรมาดูรายละเอียดการเดินทางครั้งนี้นะฮะ ยานอวกาศของ Virgin Galactic ก็คือยานที่ชื่อว่า วี เอส เอส Unity นะครับ เทคนิคการบินขึ้นสู่อวกาศครั้งนี้เนี่ยเขาใช้วิธีใช้เครื่องบินโดยสารสองลำนะฮะ พ่วงเจ้ายานอวกาศตัวนี้แล้ว take off บินขึ้นไปก่อนนะครับ บินขึ้นไปที่ความสูงประมาณ สิบห้า กิโลเมตรซึ่งน่าจะถ้าคิดเป็นฟุตเป็นฟิตนะฮะพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้ ไม่รู้เป็นฟุตหรือเป็นฟิตเขาเรียกอะไร ความสูงระดับประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ฟุต ซึ่งน่าจะขีดสุดของเครื่องบินโดยสารแล้วล่ะนะฮะ แล้วก็ปล่อยยานลำนี้ให้เดินเครื่องจรวดของตัวเอง แล้วก็ไต่ความสูงขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปสู่อวกาศ ซึ่งวิธีนี้ผมว่าโอเคนะ ดีนะ ต้นทุนมันน่าจะถูกกว่า นะฮะ คือทัวร์ครั้งนี้เนี่ย บริษัท Virgin Galactic เนี่ยกำหนดราคาทัวร์เอาไว้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เหรียญ หรือ แปด ล้านบาท ซึ่งถือว่าถูก เพราะว่าทาง Blue Origin ของเจฟเบโซเนี่ยน่าจะแพงกว่านี้ แล้วยังไม่ได้ประกาศราคาด้วย คือจะไปอาทิตย์หน้าแล้วยังไม่รู้ราคา แล้วยังไม่รู้ด้วยว่าใครจะไปมั่งนะฮะ แต่ของ Virgin Galactic เนี่ยถูกแน่นอน แปด ล้านบาท สองแสน เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้จรวดขับดันส่งขึ้นไปตั้งแต่ต้น มันตื่นเต้นน้อยกว่ากันนะ คือเครื่องบินมันก็บินขึ้นแบบปกติไง พอไปถึงตรงนู้นแล้วค่อยไป drop off ปุ๊บอ่านะ แล้วก็ยิงปู้ขึ้นไปนะ แล้วค่อยไปปรับหัวขึ้น ใช่ไหมฮะ มันก็ประหยัดต้นทุนในการที่จะ take off จากพื้นขึ้นไป โอ้โห ขึ้นไป สิบห้า กิโลแรกนี่ น่าจะประหยัดค่าจรวดไปเยอะมากนะครับ บินขึ้นไปครับ ไปถึงที่ระดับความสูงสักประมาณ แปดสิบหก กิโลเมตร ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ผมไม่มีความรู้เรื่องอวกาศนะฮะ ถ้าผิดถูกยังไงช่วยอธิบายข้างล่างด้วย เขาบอกว่าความสูงระดับ แปดสิบ กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ย เราจะเป็น zero gravity แล้ว นะฮะ แล้วก็จะถือว่าออกนอกชั้นบรรยากาศโลกแล้ว เข้าสู่อวกาศแล้วคือท้องฟ้าจะมืดดำแล้วข้างบน แต่ผมจำได้ว่าตอนที่ Red Bull เขาทำดิ่งพสุธาที่สูงที่สุดในโลกอ่ะ ตอนนั้นขึ้นไปเป็นร้อยกิโลเลยนะ น่าจะประมาณร้อยร้อยกว่ากว่าไม่รู้ร้อยเท่าไหร่ นะฮะ ซึ่งอันนั้นน่ะสูงกว่านี้เยอะ อันนี้ แปดสิบหก กิโลเอง ผมก็ยังงง อ่านข่าวแล้วก็งงนิดๆว่า เฮ้ย แปดสิบ กิโลเมตร แปดสิบหก กิโลเมตรนี่มัน มันออกสู่อวกาศแล้วเหรอ เราก็ไม่ค่อยมีความรู้ไงนะฮะ แต่เขาบอกว่ามันก็เป็น zero gravity ละ ก็คือแบบ โอ้โห ลอยตัวเท้งเต้งกันอยู่บนนั้นได้ เป็นทัวร์ที่ใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบ นาที แปด ล้านบาท สี่สิบ นาที แล้วทุกคนจะได้อยู่ใน zero gravity แค่ ห้า นาทีกว่าๆ ลอยเท้งเต้ง เอ๊ะ ไร้น้ำหนัก เอ๊ะ ห้านาทีลงละ <laughs> แค่นี้ จบแค่นี้ แปด ล้านได้แค่นี้ คุ้มไม่คุ้มนี่ไปคิดกันเอาเองนะฮะ เสร็จแล้วก็ลงมาครับ ทุกคนก็ถ่ายรูปเซลฟงเซลฟี่กันเนี่ย เดี๋ยวน่า น่าจะมีภาพให้เห็นนะ สนุกสนานกันนะครับ งานนี้คนที่ไปด้วยก็คือคุณริชาร์ดแบรนสัน ซึ่งเป็นเจ้าของ Virgin Galactic เองนะครับ คือเขาโอ้โห ไหนๆก็เป็นเจ้าของทัวร์นะ ขอบินไปครั้งแรก แล้วครั้งแรกนี่มันมันต้องสร้างความมั่นใจนิดนึง ถ้าเจ้าของไม่ไปด้วยเนี่ย ส่งแต่ลูกทัวร์ไปเลย มันก็ดูน่ากลัวนะ มันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ไปด้วยเลยนะครับ มันมีเหตุการณ์หลังเกิดขึ้นหลังจากที่ข่าวออกมานะครับ ก็คือเช้าวันที่เดินทางเนี่ยนะฮะ อีลอน มัสก์ครับ เจ้าของบริษัท SpaceX นะฮะ จริงๆแล้วเป็นคู่แข่งกับริชาร์ดแบรนสัน ไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกันด้วย แต่เดินทางไปที่บ้านริชาร์ดแบรนสัน ไปอวยพรตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ บอกว่าขอให้โชคดี ขอให้ประสบความสำเร็จ ริชาร์ดแบรนสันก็ถ่ายรูปคู่กับอีลอน มัสก์นะฮะ อยู่ในบ้าน แล้วก็บอกว่า เออ เช้านี้ดีนะ ตื่นเช้ามาอากาศสดใส มีเพื่อนมาหาถึงบ้าน บรรยากาศน่าตื่นเต้น แล้วก็มีความพร้อมที่จะเดินทางมากๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีนะฮะ คือถึงแม้ว่าจะแข่งกันแค่ไหนก็ช่าง แต่สภาวะแบบนี้บรรยากาศแบบนั้นมันต้องให้กำลังใจกันละนะครับ แล้วการไปนั้นมันคือครั้งแรก ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ว่าจะอะไรหรือเปล่า <laughs> ผมไม่ได้แจ้งนะ คือไม่มีใครรู้ว่าขึ้นไปแล้วจะมีอะไรหรือเปล่า เหมือนกับอีลอน มัสก์เนี่ยขึ้นไปดูหน้าริชาร์ดแบรนสันครั้งสุดท้าย <laughs> ไปดูไว้ก่อน เผื่อไม่ได้ลงมานะฮะ แต่ก็สุดท้ายก็ลงมาด้วยความปลอดภัย อันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนทาง Blue Origin ของเจฟเบโซนะครับ หลังจากโดนตัดหน้าก็รู้สึกเคืองๆนิดๆนะฮะ ก็เลยมีการให้ข่าวตามหลังออกมานะฮะว่า ความสูงในระดับที่ Virgin Galactic ขึ้นไปนั้น เรียกว่าอย่าเรียกว่าไปอวกาศเลยครับ เรียกว่าไปสุดขอบชั้นบรรยากาศโลกแค่นั้นก็พอ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยระดับ แปดสิบหก กิโลเมตรมันยังไม่ออกอวกาศ เจฟเบโซหรือว่าคนของ Blue Origin เนี่ยพูดคำหนึ่งขึ้นมาว่า ถ้าจะออกสู่อวกาศเราต้องข้ามเส้นที่เรียกว่า Kármán Line ผมก็ฮะ Kármán Line คืออะไร Google ปั๊บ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  Kármán Line ในศัพท์ของวงการอวกาศเนี่ยเขาเรียกเส้นนี้คือเส้นที่ความสูง หนึ่งร้อย กิโลเมตรจากพื้นโลก เขาบอกว่าเลยเส้นนี้ไปแหละถึงจะเรียกว่าชั้นบรรยากาศของอวกาศอย่างแท้จริง ซึ่งโอ้โห แสดงว่า Virgin Galactic เนี่ยห่างจากเส้น Kármán Line เนี่ย สิบสี่ กิโลเมตรเลยนะ สิบสี่ กิโลเมตรคิดเป็น feet นี่เท่าไหร่เท่ากับเครื่องบินโดยสารบินอยู่ในระยะนี้เลย สามหมื่น สี่หมื่น ฟุตอ่ะนะ สี่หมื่น กว่าๆ สิบสี่ กิโลเมตร แสดงว่ายังเหลือระยะอีกเยอะเลยกว่าจะถึงตรงนั้น ใช่ไหมฮะ ถ้าให้ผมคิดเอง ผมก็คาดเดาว่า ริชาร์ดแบรนสันกับ Virgin Galactic ก็คงคิดแล้วว่า เฮ้ย เราไปถึงแค่ Zero Gravity ก็พอแล้ว มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะข้ามเส้นนั้นไป เพราะว่ามานั่งหาข้อมูลนะครับ ผิดถูกยังไงช่วยบอกด้วย เคยเคยทำเรื่องยานอวกาศ เคยทำเรื่องเอ่อมนุษย์ต่างดาวแล้วโอ้โหคนเม้นแบบย่อยยับผมเหนื่อยชีวิตมาก ทุกวันนี้จะพูดอะไรนะเกรงใจเกรงใจคนดูนะออกตัวล้อฟรีกันซะทุกเรื่องไปหมด <laughs> เหนื่อยชีวิตจริงๆนะขอพูดแบบอิสระได้ไหมเออ <laughs> อ่ะไปหาข้อมูลเขาบอกว่าเส้น Kármán Line เนี่ยนอกจากมันจะเป็นเส้นกำหนดแล้วเนี่ยมันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันแตกต่างกัน คือตราบใดที่คุณยังไม่ข้ามเส้นนี้ไปเนี่ยคุณก็ยังอยู่ในชั้นบรรยากาศและอุณหภูมิในระดับของชั้นบรรยากาศโลก ถ้าข้ามเส้นนี้ไปคุณไปอยู่ในชั้นอวกาศแท้จริง หนึ่งคือข้ามเส้นนี้ไปปุ๊บ คุณเจอกับรังสีคอสมิก รังสีคอสมิกนี่อันตรายนะครับรุนแรงมากนะครับแล้วพอข้ามไปนี้ปุ๊บนะเป็นชั้นบรรยากาศของอวกาศแล้วใช่ไหมอุณหภูมินี่เป็นอุณหภูมิอวกาศนะครับเขาบอกว่าข้ามเส้น Kármán line ไปเนี่ยถ้าอยู่ในที่ที่มีแสงแดดส่อง อุณหภูมิจะสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียส นะฮะเรียกว่ายื่นแขนออกไปก็สุกนะฮะนะฮะหรือว่ากระจกถ้าไม่มีตัวกรองแสงเนี่ยไปยืนอยู่ริมหน้าต่างเนี่ยก็สุกเหมือนกัน นะครับ แรงมากทั้งรังสีคอสมิกทั้งอุณหภูมิพอไม่มีแสงแดดส่อง ก็จะเป็นอุณหภูมิติดลบหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสทันที หนาวจัดร้อนจัดรุนแรงไปเลย Virgin Galactic คงคิดแล้วแหละว่าเราอยู่ตรงนั้นแหละดีละปลอดภัย แต่ Blue Origin เนี่ยเนื่องจากเสนา Blue Origin เลยบอกว่า ยังไม่ถือว่า Virgin Galactic เป็นบริษัทเอกชนบริษัทแรกที่ไปทัวร์อวกาศสำเร็จ เราต่างหากล่ะวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนี้เราจะขึ้นไปแล้วเราจะข้ามเส้น Kármán line ไปโอ้โห งานนี้เนี่ยบีบหัวใจนะ คือข้ามไปเนี่ยจะออกหัวออกก้อยจะหมู่หรือจ่าจะรอดหรือไม่รอดอีกเรื่องนึงเลยนะ งานนี้ลูกทัวร์ของ Blue Origin น่าจะหวั่นไหวพอสมควร <laughs> นะฮะ <coughs> ก็ลองดูนะครับใครใครที่อยากจะไปทัวร์อวกาศก็ของ Virgin Galactic ก็ไม่แพงประมาณแปดล้านบาทส่วนของ Blue Origin นี่ยังไม่รู้ว่าเขาจะกำหนดราคาเท่าไหร่นะครับ ปิดท้ายข่าวนี้ด้วยความคืบหน้าของประเทศไทยนะฮะประเทศไทยนี่สุดยอดอ๋อล่าสุดล่าสุด ล่าสุด อีลอน มัสก์นะครับ ถึงกับมัดจำเงินไปเรียบร้อยว่าเดี๋ยวจะซื้อตั๋วของ Virgin Galactic อุดหนุนริชาร์ดแบรนสันเลยบอกว่าเนี่ยมัดจำเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปเที่ยวนั่งเรือนั่งทัวร์ไปเที่ยวสักทีหนึ่งนะฮะโอ้โหสุดยอดรอบนั้นน่าจะเอาเทสลาขึ้นไปด้วยว่าไปขับเล่นบนอวกาศ <laughs> นะฮะ <coughs> อะไรนะผมจะพูดเรื่องประเทศไทยอ่าปิดท้ายด้วยข่าวของประเทศไทยประเทศไทยก็มีความคืบหน้าทางด้านอวกาศนะครับล่าสุดในสภามีการผ่านพระราชบัญญัติกิจการอวกาศเกิดขึ้นนี่ประเทศไทยบอกโอ้โหเรื่องของกิจการอวกาศสำคัญมากๆผ่านร่างครม.เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตั้งให้ท่านนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยเป็นประธานของโครงการกิจการอวกาศนี้นะครับ ซึ่งความเห็นของผมนั้นขอแสดงความเห็นสั้นๆว่า มันใช่เวลาไหม
ล้ำหน้าโชว์